ตำอีกแล้วจ้า ตำกุ้งสดแครอท <laughs> มื้อนี้บ่มีบักหุ่ง ข้างนอกอากาศฮ้อนฮ้อน ขี้คร้านออกไปซื้อ ก็เลยตำเป็นแครอทกุ้งสด สีสันน่ารับประทานยั่วน้ำลายกันเลยทีเดียว มาค่ะ แซ่บ มะระขี้นกหวานหวาน บ่เชื่อลองไปกินเบิ่งเด้อ คันบ่ว่าตั๋ว <laughs> น้องคือแซ่บอะ ตำแครอทเขาจะมีรสหวาน ซึ่งสาวหวานอย่างไอซ์ถูกใจมาก มะเขือเทศสีเหลือง มะเขือเทศสีแดง สะตอ จุ้ง แล้วดิ คือแซ่บแฮงแท้ ไห้ขึ้นแฮงๆ ได้บ่ มะเขือเทศอันนี้นะ แทบจะไม่มีความเป็นมะเขือเทศเลย สีเหลืองแล้วมันสิมีอีกอันหนึ่งสีเขียว เหมือนกินผลไม้ชนิดหนึ่ง แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นผลไม้อะไร มะเขือเทศน่ะ <laughs> เพราะมีความเป็นมะเขือเทศแบบน้อยมาก กินเล่นได้แบบชิวๆ เลย มะระอ่อนดีๆ กรอบดีๆ มาเนี่ย ขนมจีน แซ่บ กินแต่ผักยังอ้วนอยู่เนาะ อ้วนบวมนำโซเดียมดีเลยบุ กินแต่ตำบักหุ่ง มันก็แซ่บเนาะ แนวมัก ให้ไปกินอาหารฝรั่ง อาหารนานาชาติก็บ่ถนัดละ ฉันก็มักกิน มักตำ มักยำ ของแซ่บกินวนๆ เวียนๆ อยู่นำหมู่นี่ล่ะ ถ้าโลกนี้ไม่มีอะไรกิน มีแต่ส้มตำก็อยู่ได้ อยู่แบบสบายเลยล่ะ ว่าเฮ็ดบ่หลายก็หลายอยู่เด้ล่ะ ใส่พริกแบบจุกๆ มื้อนี้แรดิชงามๆ กรอบสดใหม่ แครอทตอนน่ะ หยิบก็บ่ค่อยขึ้น จุ้งคือตัวใหญ่ค่ะ กุ้งกับเม็ดสะตอเข้ากันมาก มีแต่เม็ดใหญ่ๆ อวบๆ กินเมนูแบบนี้มันต้องใส่มือเนาะ อันนี้แก่ จนว่าในดำ แข็ง ขนมเส้น เส้นงามๆ <coughs> ไม่ใหญ่ไม่เล็กขนาดกลาง กินดี หวาน สดแฮง ซื้อมาจากอันนั้น แรดิชชุดนี่ซื้อมาจากอันท็อปมาร์เก็ต ผักเขาจะเป็นผักคุณภาพดี ผักในห้างแหม มันจะกินแซ่บ ราคาอาจจะแรงนิดนึง แล้วก็บ่เป็นหยัง เอาที่เรากินแล้วอร่อย ป๊าด จกผู้เดียวแบบฉ่ำๆ บักเขือเทศ บำรุงผิว ใส่มาหลายๆ แล้วต้องกินให้เบิด เสียดาย บักเขือเทศก็แพงแพง บักเขือเทศจั่งซี้ สะตอสั่งมาจากใต้ เขาเจ้าใส่ใบตองมาให้ดีดี ห่อใบตองมา แล้วก็เอาถุงห่ออีกเทื่อนึง มัดปากถุงดีๆ แช่ตู้เย็น เก็บได้เป็นเดือนพุ้นเด้พี่น้องค่ะ หรืออาจจะโดน หรืออาจจะหลายกว่านั้นก็บ่รู้ เพราะว่าเคยเก็บสูงสุดเดือนหนึ่ง ก็ยังกรอบ ก็ยังแบบสดปกติ แต่ต้องห่อใส่ใบตองเด้อ แล้วก็บ่ต้องล้าง บัดสิกินค่อยล้าง ถ้าล้างเลยน่ะ มันจะเน่า เอาคืออิ่มบัดเนี่ย ลอยอิ่ม กินเบิดบ่เนาะ ก็ซ้ำเบิดแล้วล่ะ <laughs> เอาล่ะ อิ่มละ ว่าสิกินบักเขือเทศให้เบิดก็บ่เบิด กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ สำหรับทุกการติดตามและรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ไอซ์ซี่กินยั่วไปแล้วจ้า บ๊ายบาย